สมาชิกพรรคร่วมฝ่ายค้านเนี่ย3ท่านแล้วสมาชิกวุฒิสภา3ท่านส่วนฝ่ายรัฐบาลยังไม่ส่งชื่อก็เป็นไปตามนี้นะครับ ท่านแรกนะครับ <coughs> ที่จะขออภิปรายขอเชิญท่านณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิครับ
ท่านประธานรัฐสภาที่เคารพเพื่อนสมาชิกรัฐสภาตลอดจนประชาชนที่กำลังติดตามการถ่ายทอดสดอยู่ทางบ้านทุกท่านครับ วันนี้นอกจากจะเป็นหมุดหมายแรก ที่รัฐบาลได้เข้าทำหน้าที่ภายใต้กรอบระยะเวลา4 เดือนอย่างเป็นทางการแล้ว ยังถือว่าเป็นหมุดหมายแรกของผมและพรรคประชาชนในการทำหน้าที่ฝ่ายค้าน เพื่อนับถอยหลังสู่การยุบสภา แล้วมุ่งหน้าสู่การจัดทำ ประชามติสู่การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ท่านประธานครับเพื่อให้เห็นความสำคัญของการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ผมขอเริ่มการอภิปรายครั้งนี้ด้วยการชวนให้ท่านประธานท่านนายกรัฐมนตรี รวมถึงเพื่อนสมาชิกรัฐสภาทุกท่าน ลองหวนระลึกครับ ถึงในวันที่ท่านเป็นผู้มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งเข้าคูหาครั้งแรกในชีวิต ว่าประสบการณ์ชีวิตของท่าน นับแต่วันที่ท่านเข้าคูหาเลือกตั้งจนถึงวันนี้ ท่านมีประสบการณ์ต่อการเมืองเศรษฐกิจและสังคมไทยอย่างไรบ้าง ลองดูที่รุ่นแรกครับท่านประธาน รุ่นคุณพ่อคุณแม่ผมและผู้ใหญ่หลายๆคน ที่อาจจะเกิดในยุค 2,500 กว่าๆในวัยที่พวกเขามีสิทธิเลือกตั้ง อยู่ในวัยหนุ่มสาวครับ กำลังอยู่ในยุคหนึ่งของเศรษฐกิจไทยที่ชื่อว่ายุคโชติช่วงชัชวาล GDP ของประเทศในขณะนั้นเติบโตโดยเฉลี่ยปีละ 9.7% ครับ เพราะประเทศไทย ได้รับอานิสงส์จากการเมืองโลก ที่มีการจัดทำข้อตกลงพลาซ่าครับ จนทำให้มีเงินทุนจากต่างประเทศไหลเข้ามาลงทุนในประเทศไทยเป็นจำนวนมากจนเราได้รับการขนานนามว่าเป็นเสือตัวที่5ของเอเชีย ใครก็ตามที่เกิดในยุคนี้ครับ อาจจะผ่านการปฏิวัติรัฐประหารมาแล้วไม่ต่ำกว่า6ครั้งด้วยกัน ลองหันมาดูที่รุ่นผม และเพื่อนสมาชิกอีกหลายคนที่นั่งอยู่ข้างๆผมครับท่านประธาน ที่เกิดในยุคปี 2530 ผ่านช่วงชีวิตวัยรุ่นมากับการปฏิวัติรัฐประหารปี 49 การปฏิวัติครั้งแรกในชีวิตผมครับผมยังจำความไม่ได้นั่นก็คือเกิดขึ้นในปี 34 แต่ที่ผมจำความได้ครับคือ19 ปีนับตั้งแต่การปฏิวัติปี 49 ที่ทำให้ชีวิตผมต้องผ่านการปฏิวัติรัฐประหารเพิ่มอีก2ครั้ง นายกที่มาจากการเลือกตั้ง ถูกปลดออกจากตำแหน่งไปถึง5คน พรรคการเมืองที่สำคัญถูกยุบไปอีก7พรรคด้วยกัน และการเลือกตั้งก็ต้องถูกล้มไปอีก2ครั้งครับท่านประธาน และในช่วงระยะเวลา2 ปีที่ผ่านมานี้ พวกเราต้องเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีถึง3 คนด้วยกัน คำถามก็คือ ไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นพ่อรุ่นแม่ผมคนรุ่นผมคนรุ่นท่านประธานหรือคนรุ่นไหนๆครับปู่ย่าตายายที่กว่าครึ่งชีวิตของพวกเขาผ่านมาในยุคสงครามเย็น มีคนไทยรุ่นไหนไหมครับในยุคใดสมัยใด ที่พวกเขาเดินเข้าคูหาเลือกตั้ง แล้วนับตั้งแต่วันแรกที่เขาเกิดจนถึงวันแรกที่เขามีสิทธิเลือกตั้งชีวิตของพวกเขาประเทศไทยไม่เคยมีการปฏิวัติรัฐประหารเลย ผมชวนท่านประธานและเพื่อนสมาชิกในห้องประชุมแห่งนี้ลองถามตัวท่านเองครับ วันแรกที่ท่านเดินเข้าคูหาเลือกตั้ง ชีวิตของท่าน มีใครไหมครับที่ประเทศไทยไม่เคยมีการปฏิวัติรัฐประหารเลย ไม่ใช่เพียงแค่เพื่อนสมาชิกเท่านั้นนะครับ ถามไปยังคนไทย50 กว่าล้านคนทั่วประเทศ ที่เขาเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในยุคนี้ฮะ ไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นไหนในประวัติศาสตร์ชาติไทยไม่เคยมีคนรุ่นไหนเลยฮะ ที่เดินเข้าคูหาเลือกตั้งแล้วประเทศไทย ไม่เคยมีการปฏิวัติรัฐประหาร น่าตกใจนะครับ และที่ผ่านมาแปลว่าอะไรครับ ไม่เคยมีคนไทยสักรุ่นครับท่านประธาน ที่เกิดและเติบโตมาในประเทศนี้ ที่อยู่ในการเมืองประชาธิปไตยเต็มใบที่มีเสถียรภาพเสียที ท่านประธานครับ ผมขอย้ำให้ทุกท่านเห็นถึงความสำคัญของการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ด้วยการบอกให้ทุกท่านเห็นว่า ประเทศไทยที่ผ่านมาไม่เคยมีสักยุคครับที่ดอกผลของการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมที่เราเติบโตแบบก้าวกระโดดนั้นเกิดจากแรงถีบและแรงส่งของรัฐบาลและการเมืองภายในประเทศที่มีความเป็นประชาธิปไตย ไม่ได้เกิดจากแรงฉุดหรือแรงราก จากอานิสงส์ที่เราได้รับจากการเมืองโลกครับ และลมที่กำลังเปลี่ยนทิศในการเมืองโลกวันนี้ ไม่ได้กำลังเข้าข้างประเทศไทยอีกต่อไปครับท่านประธาน คำถามก็คือ ด้วยการเมืองแบบที่เป็นอยู่ ที่ทำให้เราต้องมาแถลงนโยบายถึง3 ครั้งในรอบ2 ปี เนื่องมาจากกลไกของศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระ ถูกนำมาใช้ทำลายล้างกันทางการเมืองมากกว่าการจับคนโกงลงโทษคนผิด ปัญหาการทุจริตในประเทศไม่เคยเบาบางลงมีแต่หนักขึ้นทุกวัน ด้วยการเมืองแบบนี้แหละครับ ที่จะทำให้ประเทศไทยเดินไปข้างหน้าได้ ผมเชื่อว่าทุกท่านมาถึงตรงนี้มีคำตอบแบบเดียวกับผมในใจ ท่านประธานครับตราบใดที่เรายังคงอยู่ในระบบการเมืองแบบนี้ มีใครในประเทศนี้ที่จะต้องเจ็บปวดบ้าง พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรใช่ไหมครับที่วันนี้ผลผลิตราคาก็ยังตกต่ำ ปุ๋ยก็แพงหนี้ก็ท่วมหัวแถมยังต้องเป็นหนี้นอกระบบเพราะกู้ไปหล่อเลี้ยงครอบครัว ใช่คนไทยทุกคนไหมครับ ที่ต้องทนอยู่กับปัญหาฝุ่น PM 2.5 เหมือนตายผ่อนส่งทุกๆปี กฎหมายอากาศสะอาดก็ยังล่าช้าผ่านสภาออกไปไม่ได้ ปัญหาน้ำท่วมไฟป่าก็ยังไม่เคยมีรัฐบาลยุคใดสมัยใดที่เข้ามาบริหารจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพและเป็นระบบเสียที พ่อแม่พี่น้องในต่างจังหวัดครับท่านประธาน 64 ปีมาแล้วครับ ที่เขาเคยอยู่กับคำขวัญที่ว่าน้ำไหลไฟสว่างทางดีมีงานทำ เป็นความขวัญที่อยู่ในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 1 ในปี 2504 ครับ 60 กว่าปีมาแล้วลองหันไปดูพ่อแม่พี่น้องในต่างจังหวัดครับหลายพื้นที่วันนี้น้ำไม่ไหลไฟไม่สว่างทางไม่สะดวก จะไปโรงพยาบาลก็ต้องตื่นตั้งแต่ตี 5ไปต่อคิวที่โรงพยาบาลอำเภอ หันมาดูที่ลูกหลานแล้วครับท่านประธาน คะแนนสอบปีซ่าก็ตกลงอย่างต่อเนื่อง เทียบกันกับประเทศอาเซียนเด็กไทยอยู่อันดับที่ 5 ครับ เป็นรองทั้งสิงคโปร์เวียดนามบรูไนและมาเลเซีย ลูกหลานเราบางคนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ระบบการศึกษาไทยในปัจจุบันไม่ได้สร้างทักษะที่จำเป็นเพื่อเตรียมตัวให้เขาแข่งขันกับโลกในอนาคตได้เลยฮะ และหลายคนต้องหลุดออกจากระบบการศึกษาไปทั้งที่พวกเขาคืออนาคตของประเทศนี้ ถามไปยังผู้ประกอบการพ่อค้าแม่ขายทุกๆคนครับท่านประธาน ที่ทุกคนตื่นมาแต่เช้า ต้องต่อสู้กับเศรษฐกิจที่ฝืดเคือง ถ้าเราลองมองดูไปที่แผนภาพนี้ครับ กราฟนี้เปรียบเทียบ GDP ของโลกกับ GDP ของไทยและ GDP ของประเทศเพื่อนบ้านย้อนหลังไป 19 ปีนับตั้งแต่ปี 49 กล่าวโดยสรุปครับ ประเทศเราเดินช้ากว่าโลก และประเทศเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามเวียดนามคือเส้นสีเหลืองด้านบนสุดประเทศไทยคือเส้นสีส้ม ค่าเฉลี่ยโลกคือเส้นสีน้ำเงินครับ และในขณะที่ตั้งแต่ปี 49 ครับท่านประธาน โลกเติบโตเฉลี่ย 3% ต่อปีแม้จะเจอกับวิกฤตซับไพรม์ในปี 51 หรือโควิดในปี 63 โลกก็ยังฟื้นตัวกลับมาได้เร็วแต่ไทยไม่เคยฟื้นตัวกลับมายืนอยู่บนเส้นเดียวกับโลกได้เลยครับ วิกฤตโควิดในปี 63 ลองดูที่ปี 63 นะครับ ในขณะที่เศรษฐกิจโลก6ตัว 2.8% ไทยกลับตกลงถึง 6.05% ด้วยกัน และปีถัดมาในปี 64 ครับในขณะที่หลังจากวิกฤตโควิดโลกฟื้นตัวกลับมาได้สูงกว่าประเทศไทย ได้ฟื้นตัวกลับมาถึง 6.4% แต่ไทยฟื้นตัวได้กลับมาเพียงแค่ 1.55% เท่านั้น ตัวเลขเหล่านี้กำลังสะท้อนให้พวกเราเห็นครับว่าโครงสร้างเศรษฐกิจไทยในปัจจุบันนั้นกำลังอ่อนแอ อุตสาหกรรมของประเทศเรากำลังล้าหลัง และไม่สามารถฟื้นตัวได้เร็วเหมือนประเทศอื่นๆ นี่ไม่ใช่เหตุบังเอิญครับท่านประธานแต่เป็นวงจรที่เกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า แสดงให้พวกเราเห็นว่า หากปราศจากปัจจัยเชิงบวกที่ไทยได้รับอานิสงส์จากการเมืองโลกภายนอก เราแทบไม่เคยเติบโตแบบก้าวกระโดดด้วยลำแข้งของเราเองเลยครับท่านประธาน และในวันที่โลกมีแต่ปัจจัยเชิงลบซัดเข้าหาประเทศไทย เราก็ดูดซับแรงกระแทกเหล่านั้นเข้ามาเต็มๆไม่ว่าจะเป็นโควิดสงครามการค้าสินค้าราคาถูกหรือปัญหาทุนเทาก็ตาม ดัชนีคอร์รัปชันของไทยวันนี้ก็ยังคงตกลงแบบต่อเนื่องครับ จากในปี 2555 ที่เรามีคะแนน ดัชนี Corruption Perception Index อยู่ที่ 37 คะแนน ในวันนี้ปี 2567 ฮะเหลืออยู่เพียง 34 คะแนนต่ำที่สุดในรอบ 12 ปี เราอยู่ในอันดับที่ 107 จาก 180 ประเทศทั่วโลก ทั้งๆที่พวกเรามีองค์กรอิสระ คอยตรวจสอบมากมายครับท่านประธาน แต่ดัชนีของเรายังคงกลับตกลงอย่างต่อเนื่อง นั่นเพราะกลไกการตรวจสอบที่มี กำลังถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองมากกว่าการปกป้องเงินภาษีของพ่อแม่พี่น้องประชาชน รัฐธรรมนูญและระบบการเมืองแบบนี้หรือครับที่จะพาประเทศไทยพุ่งทะยานไปข้างหน้าได้ ในขณะที่รถยนต์ที่ชื่อว่าเศรษฐกิจโลกกำลังวิ่งไปข้างหน้าด้วยความเร็วรถยนต์ที่ชื่อว่าเศรษฐกิจไทยกลับวิ่งช้าตามไม่ทันแล้วเหมือนติดลมอยู่กับที่ เพราะเครื่องยนต์หรือระบบการเมืองภายในประเทศกำลังฉุดรั้งรถคันนี้เอาไว้อยู่ครับ ถึงเวลาแล้วครับท่านประธานที่พวกเราจำเป็นที่จะต้องมายกเครื่องยนต์คันนี้ใหม่ให้เราเดินหน้าได้อย่างเต็มกำลัง ท่านประธานครับถ้าพวกเรามีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ คำถามก็คือทำไมเราถึงต้องให้ความสำคัญกับรัฐธรรมนูญที่ยึดโยงกับประชาชนมากที่สุด เพราะเราต้องการรัฐบาลที่มีความโปร่งใสมีประสิทธิภาพและมีความชอบธรรมยึดโยงกับพ่อแม่พี่น้องประชาชน บรรดาคณะรัฐมนตรีครับถูกแต่งตั้งมาจากผู้ที่มีความรู้ความสามารถ ไม่ได้มาจากเพียงแค่การจัดสรรโควต้าหรือการต่อรองแบ่งผลประโยชน์กันทางการเมือง เราต้องการรัฐบาลที่มีความชอบธรรมครับ สะท้อนเจตจำนงของประชาชน กล้าที่จะปฏิรูปเชิงโครงสร้างเพื่อกำหนดอนาคตของประเทศ วางยุทธศาสตร์ชาติที่ปรับเปลี่ยนแปลงได้ไปตามโลกที่เปลี่ยนแปลงไปครับไม่ได้ติดล็อกอยู่กับยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีที่คสช.เป็นคนเขียนมา เราต้องการรัฐบาลที่มีประสิทธิภาพเลือกลงทุนในอุตสาหกรรมแห่งอนาคตที่ถูกจุดครับ มากกว่าการสร้างตึกตัดถนนและขุดคลอง สร้างงานคุณภาพให้กับคนทุกๆคน เราต้องการรัฐบาลที่เข้ามายกระดับรายได้ ตั้งแต่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรจนถึงนวัตกรครับท่านประธาน เพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าไทยตั้งแต่ข้าวมันยางจนถึงรถคอมและก็ปิโตรเคมี ทุกๆห่วงโซ่อุปทานในประเทศไทยจะต้องได้รับการยกระดับใหม่ เพื่อให้เป็นอุปทานห่วงโซ่อุปทานสีเขียวที่เพิ่มมูลค่าเป็นสินค้าที่โลกในอนาคตต้องการ เราต้องการระบบการถ่วงดุลตรวจสอบที่เป็นอิสระครับยึดโยงกับประชาชน เป็นระบบที่ไม่ได้ผลัดกันเกาหลังและไม่ถูกนำมาใช้เป็นอาวุธกันทางการเมือง แต่เป็นระบบที่ใช้ตรวจสอบการใช้อำนาจโดยมิชอบและปกป้องเงินภาษีของพวกเราทุกคน ประเทศไทยที่ติดเครื่องยนต์ใหม่แบบนี้ จำเป็นที่จะต้องเริ่มต้นจากการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เพื่อทำให้รถยนต์คันนี้สามารถพุ่งทะยานไปข้างหน้าได้อย่างเต็มกำลัง นี่คือเหตุผลที่พรรคประชาชนครับเรามุ่งมั่นเป็นอย่างยิ่ง ที่จะเปิดประตูสู่การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ และยอมโหวตให้คุณอนุทินชาญวีรกูล เป็นนายกรัฐมนตรี ด้วยข้อตกลงดังที่ปรากฏอยู่ใน MOA และการทำหน้าที่ของพวกเรา4 เดือนต่อจากนี้ของทั้งผมท่านนายกและเพื่อนสมาชิกในวันนี้ครับ จะเป็นสิ่งที่ประชาชนใช้ตัดสินพวกเราในวันหน้า ดังนั้นสิ่งที่พรรคประชาชนจะทำหน้าที่ในช่วง4 เดือนต่อจากนี้ ในสภาวะรัฐบาลเสียงข้างน้อยหรือฝ่ายค้านเสียงข้างมากก็คือ ประการที่1ครับการเปิดประตูสู่การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ภายใน4 เดือนนี้เราต้องผลักดันการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญหมวด 15/1 ให้แล้วเสร็จก่อนการยุบสภา โดยที่มาของผู้ยกร่างรัฐธรรมนูญจะต้องมีความยึดโยงกับประชาชนมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ภายใต้กรอบคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ประการที่2ครับ เราสามารถผลักดันกฎหมายที่เป็นประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้มากที่สุด ภายในช่วงเวลาไม่ถึง1 เดือนที่ผ่านมาครับ สภาผู้แทนราษฎรสามารถผ่านกฎหมายทั้งวาระ3และวาระ1ได้ถึง11ชุด ครอบคลุมทั้งด้านการเมืองเศรษฐกิจสังคมและคุณภาพชีวิตครับ ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายกระจายอำนาจการแข่งขันทางการค้ากฎหมายแก้หนี้ล้มละลายสมัครใจคุ้มครองแรงงานควบคุมมลพิษศาลทหารและการนิรโทษกรรมคดีที่ดินให้กับประชาชนที่ถูกรัฐดำเนินคดีอย่างไม่เป็นธรรมโดยไม่นิรโทษกรรมให้นายทุนที่บุกรุกที่ป่า ยังมีกฎหมายอีกหลายชุดครับที่เพื่อนสมาชิกสามารถร่วมกันผลักดันได้ ในระยะเวลาที่เหลืออยู่ไม่มากอย่างเช่นพรบอากาศสะอาดเป็นต้น ประการที่3ครับท่านประธาน ในช่วง4เดือนนี้ รัฐบาลใหม่ สามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า ทั้งด้านเศรษฐกิจคุณภาพชีวิตความมั่นคงและอาชญากรรมข้ามชาติ รวมถึงปัญหาที่ตกค้างมาจากรัฐบาลชุดก่อนได้หลายเรื่อง ซึ่งเพื่อนสมาชิกจากฝ่ายค้านของผมจะลุกขึ้นอภิปรายต่อจากนี้ในอีก2วัน ประการสุดท้ายครับผมในฐานะผู้นำฝ่ายค้าน จะยังคงทำหน้าที่ถ่วงดุลตรวจสอบรัฐบาลอย่างเต็มที่ เพราะพรรคประชาชน ไม่ได้ใช้เสียงของพวกเรา โหวตให้กับคุณอนุทินเพื่อให้รัฐบาลใหม่เอาอำนาจไปใช้โดยมิชอบ หรือเพื่อสนับสนุนการแต่งตั้งบุคคลที่ไม่มีความเหมาะสมมาดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีหรือเพื่ออนุญาตให้รัฐบาลเข้าไปแทรกแซงการดำเนินคดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องเขากระโดงหรือหัวสว และการตรวจสอบคดีทุจริตในรัฐบาลที่ผ่านมา ผมและพรรคประชาชนใช้เสียงของพวกเราครับเพื่อมุ่งหวังให้4เดือนต่อจากนี้เป็นโอกาสที่สำคัญ ในการเปิดประตูสู่อนาคตใหม่ของประเทศ ประเทศที่ในยุคต่อไปครับ เมื่อทุกท่านหลับตาลง นึกถึงหน้าลูกหน้าหลานของทุกๆท่าน พวกเขาจะเป็นลูกหลานไทยรุ่นแรกครับ ที่เดินเข้าคูหาเลือกตั้ง แล้วตลอดช่วงชีวิตของพวกเขาตั้งแต่วันที่เขาเกิดจนถึงวันที่เขามีสิทธิเลือกตั้ง ชีวิตของพวกเขาอยู่ในระบบการเมืองที่มีความเป็นประชาธิปไตยปราศจากการปฏิวัติรัฐประหาร ประเทศไทยจะได้พุ่งทะยานไปข้างหน้าได้อย่างต่อเนื่องครับ ไม่ใช่การใช้เสียงของพวกเราเพื่อที่จะไปปิดประตู แล้วทำให้วงจรชีวิตของลูกหลานเรายังคงติดอยู่ในลูปติดอยู่ในระบบการเมืองแบบที่คนทุกรุ่น ที่อยู่ในยุคนี้กำลังเสื่อมศรัทธา สุดท้ายผมอยากฝากท่านประธานผ่านไปยังท่านนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีคนใหม่ ว่าสิ่งที่พวกเราอยากเห็นจากท่านนายกรัฐมนตรีนั้น จะไม่ใช่แค่การที่ท่าน จะต้องเคารพต่อข้อตกลงที่ทำไว้กับพรรคประชาชน แต่ผมครับอยากเห็นท่านนายกเคารพต่อกระบวนการยุติธรรมและเคารพต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนผู้ที่เป็นเจ้าของประเทศและผู้ที่เป็นผู้ทรงอำนาจสูงสุดในประเทศนี้ครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ขอบคุณท่านผู้นำฝ่ายค้านครับ